งามงามมือเนา่ยอะไรอย่างทมาติกะเปียกินเพอเหรอพี่นเนาะพิเศษด้วพี่น้องเด้เอดมากินเพอตลาดหลังตลาดเชียงม้งมือนี้เงินเดือนยูทูปหมอกเนาะพากันมาหนึ่งพี่น,อน้องเป็นโมงอันหนึ่งพี่น้องเป็นซื้อโมงใหม่ด้วยพี่น,อนอ้องตัวนี้สี่ สัมผ <ique> ัสหน้าจอเลยได้เนาะเดโมงกี่น้อง1มื่หกโมง1มื่นหกแล้เนาะงเฮ้ยคนคิดเล็กมึงได้ไม่หวกิหนาัีิ่หนาเทาปับเทาีิอะ้นองนเนาะเออค่ะอรอันรเงินสบายเลยอื เวลาลูกมงงยังแพงแีนน้องเจ้าีใส่เลยหัวหิวข่าพาเวกิน่อนพาไปหัวกินแบกินเข่านะวันนี้มาไล่กินข้าเศ้ามือเช้าที่ยงนี้เทียงบ่ายเลยบ่ิเตเทียงเลยหิวเลยเนาะ พวเศษโลดหิวหิวแล้วนี่หิวหิวนี่แล้วกินลายพีเนองอ่าีนเพอร์กนาดเนาะสีนบอีมอวีกเนาะเอ้ากินมองนี่สวดาสเวยแล้วเนาะเออประมลเจ้าชื่อสีนไปลาบอยู่ฮะห้องทงก่อองๆก่อนนะฮาเนาะ อ้าเอพอใจแล้วบพอใจแล้วพอใจแล้วอือกองฝึกน้องเอ้ยน้ำใจหนึ่งเด้ออย่าตีงไเด้อตีงตีงน้ไปเลย กินยำได้ที่ยำนานผมก็นอะไรวะ mọi người mọi người mọi người chút người mọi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  người người ร้ายจอด่องหยดวราจดกไ้ปได้กินเนาะน่นอนแล้วว่ะใครจีขนาด जो हो पे दी

ý thức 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 ý ก็อิ้มประจำนะน,นั่นเองตรงนั้นไปกิลาบชิ้มักยินข้า่าี่นองอู่เลยอ่ะ จะหน้าดุยต่อไปเลยเ้ยความเพี่น้อง